สวัสดีค่ะ คลิปนี้เจแจงและ Pro Estate ยี่สิบสี่ จะพาไปชมบ้านเดี่ยวทำเลใจกลางย่านดอนเมืองสรงประภา ตัวบ้านตั้งอยู่ในชุมชนศรีกาญจน์ เป็นหมู่บ้านที่ติดถนนใหญ่สรงประภา สิบสาม เขตดอนเมืองกรุงเทพนี่เองค่ะ และจุดเด่นของบ้านหลังนี้คือการเป็นบ้านหลังมุมบนเนื้อที่กว้างถึง หนึ่งร้อยหก ตารางวา มีโซนพื้นที่สีเขียวที่ปูด้วยสนามหญ้าเทียม ให้ความสบายตา พร้อมกับต้นไม้ใหญ่ที่ร่มรื่น และมีศาลาไม้สำหรับพักผ่อนหย่อนใจให้กับครอบครัว ในวันหยุดที่แสนพิเศษได้เลยค่ะ บ้านหลังนี้มีพื้นที่จอดรถภายในร่มได้ถึง สอง คัน พร้อมติดตั้งประตูรีโมทที่ช่วยอำนวยความสะดวกมากยิ่งขึ้น เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านกันค่ะ เมื่อเราเข้ามาด้านในก็จะพบกับห้องโถงขนาดใหญ่ ตรงห้องโถงใหญ่นี้สามารถจัดวางโซฟาหนังสีครีมสุดหรู พร้อมโต๊ะกลางสวยงาม ให้เป็นพื้นที่พักผ่อนสำหรับครอบครัวหรือต้อนรับแขกได้อย่างอบอุ่นค่ะ โซนชั้นล่างมีห้องอเนกประสงค์ที่ปรับเป็นห้องอ่านหนังสือ หรือห้องทำงานส่วนตัวที่แสนสงบ หรือหากมีผู้สูงอายุเราก็สามารถจัดวางเตียงนอนพร้อมตู้เสื้อผ้าให้เป็นห้องนอนที่สะดวกสบายได้เช่นกันค่ะ ตัวบ้านหลังนี้ได้รับการต่อเติมอย่างลงตัว มีการขยายพื้นที่ห้องครัวด้านหลัง และเพิ่มห้องแม่บ้าน พร้อมมีห้องน้ำในตัวที่ด้านข้าง ทำให้มีพื้นที่การใช้งานที่สะดวกสบายมากขึ้นค่ะ ตามขึ้นไปดูฟังก์ชันบ้านชั้นบนกันค่ะ ด้านบนจะแบ่งออกเป็น สาม ห้องนอน โดยเริ่มกันที่ห้อง master ตัวห้องใหญ่กว้างขวาง พอที่จะวางเตียง king size พร้อมโต๊ะข้างเตียง และยังมีพื้นที่เหลือสำหรับมุมแต่งตัว ให้คุณได้เตรียมพร้อมได้ในทุกๆวันค่ะ จากระเบียงห้อง master คุณสามารถสร้างบรรยากาศผ่อนคลาย จัดวางชุดเก้าอี้โต๊ะกาแฟเล็กๆ ให้คุณได้จิบกาแฟหอมกรุ่น พร้อมวิวร่มรื่นของละแวกบ้านได้อย่างเต็มอิ่มเลยค่ะ มาดูที่ห้องนอนสองและห้องนอนสาม มีขนาดกำลังพอดีทั้งสองห้อง พื้นห้องชั้นบนทั้งหมดจะเป็นไม้ปาเก้แผ่นใหญ่ มีการปรับปรุงขัดมัน ลงเงาสวยงาม ดูสะอาดตามากเลยค่ะ ที่ตั้งของหมู่บ้านมีการเดินทางที่สะดวก สามารถเชื่อมต่อไปยังถนนติวานนท์ และเชื่อมต่อเข้าถนนวิภาวดี หรือวิ่งบนถนนเลียบคลองประปา เพื่อเชื่อมต่อไปยังถนนแจ้งวัฒนะได้ ใกล้กับจุดขึ้นลงทางด่วนเพียง หนึ่งจุดห้า กิโลเมตร และห่างจากสนามบินดอนเมืองแค่ หก กิโลเมตร และใกล้กับรถไฟฟ้าสายสีแดง ซึ่งใช้เวลาเดินทางเพียง สิบ นาทีเท่านั้น ทำให้การเดินทางของคุณสะดวกมากยิ่งขึ้นค่ะ นอกจากนี้ไกลหมู่บ้านรายล้อมด้วยสถานที่อาทิศูนย์ราชการแจ้งวัฒนะ โรงเรียน ตลาด แหล่งรวมร้านอาหารอร่อย และ Impact เมืองทองธานี รวมถึงห้างสรรพสินค้าค่ะ บ้านหลังนี้พร้อมให้คุณสร้างความทรงจำดีๆกับครอบครัว ได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในทุกๆวัน ด้วยราคาเปิดขายพิเศษ ที่จะแจ้งไว้ใต้คลิปด้านล่างนี้ ซึ่งถือว่าคุ้มมากๆกับเนื้อที่ดินขนาด หนึ่งร้อยหก ตารางวา พร้อมตัวบ้าน ด้วยแบบฟังก์ชันที่ลงตัว ถ้าคุณเทียบบ้านแบรนด์หรือบ้านมือหนึ่งในทำเลย่านดอนเมือง ราคาสุดคุ้มแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยนะคะ Pro Estate ยี่สิบสี่ เราเชื่อว่าบ้านคือพื้นที่ความสุขที่ทุกคนต้องการ ถ้าอยากสัมผัสบรรยากาศของบ้านจริงด้วยตัวคุณเอง สามารถติดต่อสอบถาม นัดหมายชมบ้านได้ตามช่องทางด้านล่างนี้ อย่าพลาดโอกาสดีๆในการเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้นะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ